มีโอกาสติดตามคณะปั่นจักรยานปั่นรักป่าน่าน มาถึงหมู่บ้านหาดผาขนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน บริเวณนี้อยู่ห่างจากเมืองน่านประมาณ 18 กิโลเมตร ที่นี่ผมได้พบกับคุณยายติ๋วกำลังฟาดต้นก๋งเพื่อนำมาทำไม้กวาด ยายติ๋วบอกว่าต้นก๋งที่เห็นนี้จะต้องเข้าไปเก็บกลางป่าลึก และจะต้องเป็นป่าไม้ที่ชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์เท่านั้น ถึงจะมีต้นก๋งให้เก็บได้
แถวแถวบ้านนี่แต่ก็ชะอุ่มอยู่ แล้วก็นอกไปก็มีทำสวนข้าวโพดเขาอย่างอยู่ เขาอนุรักษ์ไว้เจ้าบ้านเนี่ยเปิ่นอนุรักษ์กันไว้ เปิ่นบ่ฮือตัด ถ้าคนจะตัดเปิ่นก็ปั๊บ ตัวนี้ก็มีแหมโมมีแหมชุดหนึ่งกลุ่มป่าไม้ เขามา เขาบอกผู้สุขเจ้าบ้าน ก็เปิ่นบ่ฮือตัดป่าเปิ่นบ่ฮือทำลายป่า เจ้าบ้านนี่ก็ร่วมใจกันว่าบ่ฮือตัด ถ้าตัดถ้าเจ้าบ้านหันตัดก็ เปิ่นจะจับ
เช้าวันนี้อาจจะเป็นเช้าที่มีความแตกต่างไปจากเช้าวันอื่นๆของชาวบ้านหาดผาขนนะครับ เพราะว่ามีคณะปั่นจักรยานปั่นรักป่าน่านมาหยุดพักที่นี่ การหยุดพักของคณะปั่นจักรยานในหมู่บ้านแห่งนี้นั้นมีความหมายสำคัญครับ เพราะท่ามกลางข่าวสารที่ว่าจังหวัดน่านกำลังถูกคุกคามจากการตัดไม้ทำลายป่า แต่สำหรับหมู่บ้านที่มีอายุกว่า 100 ปีแห่งนี้ ยังคงสามารถรักษาพื้นที่ป่าของตัวเองเอาไว้ได้ ชีวิตของพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก ประธานกรรมการบริหารหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทย ซึ่งร่วมปั่นมาด้วย บอกว่ากิจกรรมปั่นรักป่าน่านครั้งนี้ ได้จุดกระแสการอนุรักษ์ป่าไม้ ให้ผู้คนในจังหวัดน่านได้เห็นถึงความสำคัญ และสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าไม้ร่วมกัน
การมาปั่นจักรยานครั้งนี้เนี่ยเราก็มีจุดประสงค์นะครับคือต้องการจะเป็นรายการเขาเรียกว่าปั่นรักป่าน่านนะครับก็คือเพื่อที่จะอนุรักษ์ป่าของน่านเนี่ยนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์เพราะน่านเนี่ยก็เป็นมีแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านก็เป็นแม่น้ำที่สำคัญนะครับที่ทำให้ เกิดการเกษตรกรรมนะครับหล่อเลี้ยงของระบบเศรษฐกิจไทยนะครับทางธนาคารกสิกรไทยได้ร่วมกับทางเนชั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีก็อยากจะมีส่วนร่วมที่ทำให้น่านเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปครับ
แม้นักปั่นหลายคนเริ่มเหนื่อยล้าจากการปั่นในระยะทางที่ยาวไกล แต่สำหรับเด็กชายอินวัย 10 ขวบคนนี้ยังคงปั่นต่อไปอย่างร่าเริง เด็กชายตัวเล็กบอกว่ามาปั่นจักรยานพร้อมกับพ่อรอบเมืองน่านทุกอาทิตย์ และอาทิตย์นี้เป็นครั้งพิเศษที่สุดที่ได้มาปั่นร่วมกับพี่ๆหลายคน มายังหมู่บ้านที่ธรรมชาติยังไม่ถูกทำลาย